ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันชนท้ายรถบรรทุก10ล้อก่อนจะพลิกคว่ำลงร่องคูน้ำกลางทางน้ำมันรั่วไหลออกมาจากแท่งบรรทุกเป็นจำนวนมากคนขับได้ออกมาจากรถหนีตายหวิดระเบิดหลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โชคนาสามและทีมบรรเทาสาธารณภัยอำเภอปราสาทลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยรถน้ำมันเป็นของบริษัทชารินปิโตรเลียมรับน้ำมันมาจากอุตสาหกรรมแหลมฉบังปลายทางปากเซประเทศลาวขณะเกิดเหตุคนขับรถได้เกิดอาการหลับในทำให้หักหลบชนท้ายรถบรรทุก10ล้อคู่กรณีร่องกลางถนนและมีน้ำมันรั่วไหลออกมาจากฝาปิดถังทราบว่าน้ำมันที่บรรทุกมามีเพียงน้ำมันดีเซลอย่างเดียวโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรมาก ลูกทรพีคลั่งยาขอเงินแม่ไม่ได้คว้าอีโต้ฟันหัวแม่อาการสาหัสตำรวจคุมตัวเข้าห้องขังเช้ามาใช้เสื้อผูกคอตายคาห้องขัง โดยกำนันบ่อใหญ่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บรบือลูกชายใช้อาวุธมีดอิโต้ทำร้ายแม่สาหัสโดยผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปเดินวนเวียนอยู่รอบหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้นำชุมชนติดตามตัวผู้ก่อเหตุต้องใช้วิธีระมัดระวังเพราะผู้ก่อเหตุมีอาวุธมีดก่อนที่จะเข้าชาร์จตัวไว้ได้ ส่วนผู้ก่อเหตุก็ใช้เสื้อผูกคอภายในห้องขังเจ้าหน้าที่ตำรวจเวรได้ทำการช่วยเหลือช่วยกันแก้เสื้อที่ผูกคอออกแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดยื้อเสียชีวิตในที่สุด โดยพ่อของผู้ก่อเหตุเล่าว่าลูกชายไม่ได้ทำงานวันๆก็ได้แต่ขอเงินอย่างเดียวขอเงินแม่วันละ 50-100 บาทเอาไปซื้อยาบ้าเคยเข้ารับการบำบัด2ครั้งกลับออกมาก็ไปอยู่ในวังวนเดิมตอนเกิดเหตุปีนเก้าอี้แล้วก็ปีนโอ่งแดงเข้าไปทางหน้าต่างไม่พูดไม่จาใช้มีดอิโต้ฟันเข้าที่ศีรษะของแม่ ตนนอนอยู่ข้างโทรทัศน์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะเป็นโรคหลอดเลือดสมองร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามโครงการแก้ปัญหาสัตว์ป่าในเมืองโดยการควบคุมประชากรลิงในพื้นที่เขากระจกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยได้ตรวจจุดคัดกรองสุขภาพลิงจัดทำประวัติก่อนดำเนินการทำหมันลิงทั้งเพศผู้และเพศเมียจากนั้นจะทำการสักสัญลักษณ์ที่แขนของลิงว่าทำหมันแล้วบางตัวหากตรวจพบเป็นโรคสัตวแพทย์ก็จะให้ยารักษาซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวมีเป้าหมายทำหมันลิงจำนวน300ตัว พร้อมกันนี้รัฐมนตรีก็ได้มอบถุงยังชีพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมระบุว่าจะมีการเคลื่อนย้ายลิงแสมเขาช่องกระจกบางส่วนไปไว้ที่กรงพักพิงลิงที่ทางกรมอุทยานจัดเตรียมไว้ที่อำเภอหัวหินเพื่อลดจำนวนลิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเปิดการประชุมการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่จังหวัดยโสธร โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ 20 กระทรวง พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชน เข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า 50 นาย ทั้งนี้ก็เพื่อชี้แจงการจัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2568 และขอความร่วมมือจากผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ 20 กระทรวง และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนข้อมูลโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญ อีกทั้งมีการเสริมทักษะการผลิตคลิปวิดีโอจากสื่อ CapCut และสื่อ TikTok บนมือถืออีกด้วย ชาวอำเภอบัวเชดร่วมจัดพิธีเซ่นไหว้เจ้าพ่อหมื่นขุนวัง ประจำปี 2567 เป็นการบอกกล่าวก่อนที่จะมีการจัดงานสืบสานศิลปวัฒนธรรม และบวงสรวงบูชาศาลเจ้าพ่อหมื่นเขาวัง ประจำปี 2567 ตามประเพณีที่ได้ทำติดต่อกันมาทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อความราบรื่นในการจัดงานครั้งนี้ โดยมีการคล้องพวงมาลาดอกไม้แด่เจ้าพ่อหมื่นขุนวัง พิธีเซ่นไหว้บวงสรวงเจ้าพ่อหมื่นขุนวัง และพิธีเปลี่ยนศาลตายายแบบพิธีกรรมโบราณ จากนั้นก็เซ่นไหว้และจุดธูปเสี่ยงทายเลขเด็ดเลขมงคล ตามความเชื่อของชาวบ้าน ผลปรากฏว่าเลขที่เสี่ยงออกมาได้คือ 046 และเลขหางประทัดคือ 639 260 และ 91 ช่วงเทศกาลตรุษจีนใกล้เข้ามาแล้ว ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่เบตงหลายบ้าน เริ่มทำขนมเข่งจำหน่าย ซึ่งขนมเข่งถือเป็นขนมมงคลอย่างหนึ่ง ที่จะนำไปไหว้เทพเจ้าในวันตรุษจีน ตามความเชื่อของชาวจีน ว่าจะทำให้ชีวิตราบรื่น สดชื่น สมหวัง และอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันขนมเข่งจะมีผู้ทำจำหน่ายน้อยลง เพราะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากโดยแม่ค้าขนมเข่งกล่าวว่าทำขนมเข่งขายมากว่า 20 ปี ขายตั้งแต่ขนมเข่งราคากิโลกรัมละ 40 บาท ปัจจุบันทำขายปีละครั้ง คือก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีน ประมาณ 30-40 วัน จะทำทุกวันวันละประมาณ 30 กิโลกรัม ขายในราคากิโลกรัมละ 165 บาท แต่ถ้าเป็นขนมเข่งที่ทำมาจากข้าวเหนียวดำ จะขายกิโลกรัมละ 195 บาท ขนมเข่งที่ตนทำขายก็จะมี 2 ขนาด ขนาดครึ่งกิโลกรัมและ 1 กิโลกรัม ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่เคยมาซื้อในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีทั้งคนในพื้นที่และชาวมาเลเซีย นายสมบัติไตรศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและถอดบทเรียนความสำเร็จ ผลการดำเนินโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล โดยพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรอำเภอจตุรัสได้รับการประเมินจากคณะกรรมการประเมินระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มีผลการปฏิบัติดีเด่นต้นแบบ และโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาด โอกาสนี้นายทศตาลชัย ประธานเครือข่ายได้จัดประชุมคณะกรรมการเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในปี 2568 โดยที่ประชุมมีมติมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อทำหน้าที่องค์กรภาคเอกชน ให้มีการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของภาคราชการ ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ